안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ K-pop ให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงแล้วก็อัปเดตกันเกี่ยวกับกระแสของลิซ่าหลังจากที่เปิดตัวเป็นนักแสดงนะครับฝั่งเกาหลีก่อนหน้านี้เนี่ยได้มีการชื่นชมลิซ่าไปอย่างมากมาย สื่อข่าวพูดถึงแล้วก็ตั้งหัวข้อข่าวอวยยศลิซ่ากันเต็มที่เลยนะครับจนทำเอาแฟนๆแปลกใจว่าทำไมเกาหลีถึงชื่นชมลิซ่าและอัปเดตข่าวของลิซ่าเร็วขนาดนี้ มีคนมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับว่าเกาหลีนั้นเนี่ย3วันดี4วันไข้อย่าเพิ่งได้ใจเดี๋ยวเขาก็จะแสดงท่าแท้อีกหนึ่งฝั่งเนี่ยออกมาให้ได้เห็นกันและตอนนี้มาแล้วเรียบร้อยนะครับเมื่อมีการตั้งกระทู้ชื่นชมลิซ่าเกี่ยวกับการเป็นนักแสดงหรือว่าเปิดตัวเป็นนักแสดงแม่เกาบางส่วนนะครับที่ไม่ค่อยชอบลิซ่ามาตั้งแต่ไหนแต่ไรเนี่ยก็มาให้เห็นอย่างไวโผล่มาแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียงถึงกับที่บอกว่าทำไมจะต้องให้แสงลิซ่าทำไมจะต้องไปพูดถึงผู้หญิงคนนี้มากมายขนาดนั้นทั้งที่เธอไม่ใช่คนเกาหลีแต่ทำไมคนเกาหลีถึงสนใจลิซ่ามากขนาดนี้บางคนก็บอกว่าอย่าไปให้ค่าเธอเลยในเมื่อเธอออกจากวงการ K-pop ไปแล้วเธอไม่ใช่คนในวงการของเราและก็มีนะครับที่บอกว่าการแสดงของเธอจะดีเยี่ยมขนาดไหนยังไม่มีใครรู้ดังนั้นอย่าเพิ่งอวยและก็มีอีกมากมายเลยที่บอกว่าตื่นเต้นทำไมก็แค่จะเป็นนักแสดงจะเล่นดีหรือไม่ดีจะดังหรือไม่ดังก็ไม่รู้คอมเมนต์มากมายเลยนะครับที่มีการดูถูกลิซ่าไว้ก่อนแล้วทั้งที่แม้แต่ teaser หรือว่าตัวอย่างเล็กๆน้อยๆของซีรีส์เนี่ยยังไม่เห็นลิซ่าจะได้รับบทเป็นอะไรก็ยังไม่รู้แต่บอกไปเลยว่าลิซ่าเล่นไม่ดีแน่นอนแบบนี้ก็คือเกินต้านมากสำหรับความมั่นนี้นะครับแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งที่ดีก็มีนะครับทุกคนบางคนก็บอกว่ายังไม่อยากชมลิซ่ามากต้องดูผลงานกันก่อนถ้าหากว่าลิซ่าเล่นดีบอกเลยว่าจะชื่นชมแบบเต็มใจสุดๆบางคนก็ถึงกับบอกว่าทึ่งมากกับความสามารถของลิซ่าที่เป็นได้ทุกอย่างขนาดนี้ทั้งนักร้องแรปเต้นและตอนนี้จะเป็นนักแสดงอีกแถมเธอก็ยังคงทำธุรกิจไปด้วยกับเอเจนซี่ใหม่หลายคอมเมนต์ดีๆที่ทึ่งแล้วก็ชื่นชมกับความสามารถของลิซ่าอันนี้ก็มีนะครับทุกคนแต่ก็นั่นแหละแม่เกาที่นิสัยไม่ค่อยจะรักลิซ่าแล้วก็ไม่น่ารักเท่าไหร่เนี่ยก็มาคอมเมนต์ให้เห็นแล้วหลังจากที่คนอวยลิซ่ากันเต็มที่ครั้งนี้ก็เกิดเหตุการณ์แซะลิซ่าจนได้นะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับลิซ่าที่เรานำมาแชร์ใครคิดเห็นยังไงกันบ้างก็เม้นต์มาคุยกันได้เลยนะครับและกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับอันยอง